ครับสวัสดีครับ พบกับ บิ๊กเห็ดบ้านอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ จะมานะครับ สาธิตนะครับการ ใส่เชื้อว่าใส่มากน้อยขนาดไหนนะครับใส่เยอะไปก็ไม่ดีนะครับเห็ดจะออกต้นเล็กนะครับ หลังจากที่เรา เตรียมฟางเอาไว้นะครับ ทิ้งไว้1วันนะครับแล้วก็เปิดฟางเพื่อระบายกลิ่นแอมโมเนียออกนะครับ อันนี้ก็เป็นเชื้อ นะครับที่เรายี ทิ้งไว้1คืนนะครับเพื่อเทสเชื้อดูว่า มีเชื้อราขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็โอเค นะครับไม่มีเชื้อรานะครับใช้ได้ มาดูการใส่เชื้อกันนะครับเชื้อ นะครับ ชั้นแรกนะครับปูฟางประมาณ5เซนนะครับนับจากซี่ตะกร้าขึ้นมานะครับ ก็หยิบเชื้อใส่นะครับ คือชั้นแรกเนี่ยจะให้เห็ดออกข้างใต้ด้วยนะครับแล้วก็ใส่ให้ทั่วเลย นะครับ ใส่ให้ทั่วเลยแบบนี้ ไม่ต้องเยอะนะครับทิ้งให้ห่างๆกันหน่อย นะครับ เพราะว่าที่เรา จะไม่ใส่เชื้อเยอะเนี่ยเพราะว่า ประชาถ้าจำนวนเห็ดเยอะนะครับอาหารไม่เพียงพอเห็ดจะออกต้นเล็กนะครับไม่ดี ครับแค่นี้ก็พอแล้วนะครับชั้นแรก ครับก็หยิบฟางมา ปูทับอีกชั้นหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ แล้วกดให้แน่นเลยนะครับ เห็ดจะออกต้นสวย นะครับ ฟางนี่มันเป็นฟางอัดนะครับมันไม่ใช่ฟางต้นก็เลย ดูแบบ ยุ่ยๆหน่อยมันจะพับไม่ได้นะครับ ถ้าฟางต้นเนี่ยมันจะพับได้ครับสวยงาม อันนี้เป็นฟางก้อนนะครับฟางอัด หยิบมาเลยครับหยิบมาเลย นะครับนับซี่ตะกร้าเอานะครับ กดให้แน่นเลยนะครับ ยังไม่พอ ใส่อีก ชั้นหนึ่งก็ให้ประมาณสัก5เซนนะครับกำลังดี โอเคแล้ว ครับ ส่วนชั้น2นะครับเราจะให้ เห็ดออกแค่ ริมๆนะครับ เราก็ใส่เชื้อไปแค่ริมๆนะครับใส่ไม่ต้องเยอะ ครับประมาณนี้ ไม่ต้องให้มันมาตรงกลางนะครับมันไม่ออก นะครับนี่แค่ริมๆพอ ไม่ต้องเยอะครับใส่เชื้อน้อยแต่ออกเยอะจะดีกว่านะครับ เพราะเห็ดต้นจะใหญ่นะครับได้น้ำหนัก แล้วก็จัด หน่อย โอเคครับสำหรับ ชั้นที่2นะครับแค่นี้ ที่เราไม่ใส่ริมมากเพราะเดี๋ยวเห็ดมันจะไม่มีรากนะครับ โอเค ต่อไปชั้นสุดท้ายนะครับ ชั้นที่3นะครับ คือแบบเนี่ยแบบเราจะใช้อะไรก็ได้ครับลังเบียร์ก็ได้ ครับแต่ อันนี้ไปใช้เป็นตะกร้าดีกว่าครับได้เยอะหน่อย เพราะว่าฟางตรงกลางเราไม่ได้ใช้ ครับกดให้แน่นเลย ฮะ ดึงมา ยังไม่ได้นะครับ ใส่อีก เอาเยอะเกินละ โอเคนะครับสำหรับชั้นสุดท้ายนะครับ โอเคนั่นแหละ ครับชั้นสุดท้ายเนี่ยก็ทำเหมือนชั้นแรกเลยนะครับ เพื่อจะให้เห็ดออกข้างบนก้อนนะครับ แล้วก็โรยเชื้อไปให้ทั่วเลย ใส่ไปให้ทั่วเลย อันไหนเป็นก้อนแล้วก็ฉีกๆหน่อยนะครับ แค่นี้แหละโอเคละ นะครับ ก็ ฟาง นะครับทับไปเลยชั้นสุดท้าย ครับทำแบบนี้ประมาณสัก3ชั้นนะครับ4ชั้นก็ได้นะครับแล้วแต่ ผมชอบ3ชั้นนะครับ โอเคแล้วก็โปะให้หมดเลย กดแน่นๆ ใส่จนรู้สึกว่ามัน โอเคเสมอกันแล้ว เราก็รวบ ครับแค่นี้นะครับพอแล้วนะครับ ต่อไปก็มัดนะครับมัดหัวท้ายเลย มัดให้แน่นเลยนะฮะ ครับเสร็จแล้วครับ ครับเชื้อหนึ่งก้อนนะครับเสร็จแล้วครับประมาณนี้แล้วก็ดึงออกมาจากแบบ นี่ครับ ได้แล้วครับก้อนฟางหนึ่งก้อน ไม่นานครับไม่ยากนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้นะครับสำหรับการใส่เชื้อก็ หมดแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า เราจะมา ดูการตัดใยกันครับว่าเขาตัดใยกันยังไงนะครับ จากนี้ไปประมาณสัก 3-4 วันนะครับก็จะเริ่มตัดใยได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย